คุณกำลังไอเดียความคิดตันใช่ไหมคะ อุ้มก็เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นกับตัวเองค่ะ วันนี้มีเทคนิคที่เป็นเคล็ดลับส่วนตัวนะคะ เอามาแบ่งปัน ข้อที่ 1 ค่ะ ต้องไม่ยึดติดกรอบความคิดที่เคยคิดแบบเดิมๆ แล้วคิดว่าเฮ้ยคิดแบบนี้สำเร็จ คิดแบบนี้ success ไม่ค่ะ ต้องไม่ยึดติดกรอบเดิมนะคะ อันที่ 2 คิดในรูปแบบที่เอา quantity ก่อนไม่เอา quality quantity หมายความว่าคิดให้เยอะเข้าไว้ก่อน คิดฟุ้งไปเรื่อยๆนะคะ ฟุ้งไปเรื่อยๆ ให้ได้เยอะมากที่สุดแล้วค่อยมาตบนะคะ หาประเด็นที่มันตรงเป้าในหลายๆ factor นะคะ อันที่ 3 ค่ะขีดเขียนไปก่อนเลยค่ะ ขีดเขียนไปเรื่อยๆ ขีดเขียนไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวมันจะเห็นเองว่าเฮ้ยไอเดียเนี้ยมันไปต่อยอดได้ แล้วอันที่ 4 อันสุดท้ายนะคะ เอาตัวเองออกไปจากสภาพแวดล้อมเดิมๆก่อน นั่งคิดตรงเดิมนะคะ กินกาแฟร้านเดิม มันอาจจะทำให้มิติของการคิดมันไม่ได้สร้างสรรค์มากไปกว่าเดิม เพราะฉะนั้นลองออกไปร้านใหม่ ลองออกไปใน area ใหม่ๆนะคะ ไม่ตีกรอบ คือพูดง่ายๆ ไม่อยู่ในกรอบอะไรแบบเดิมๆ จะเป็นตัวช่วยหนึ่งที่ทำให้ความคิดสร้างสรรค์พลุ่งพล่านขึ้นมาได้ หลายๆคนนะคะ ที่อุ้มรู้จักได้ไอเดียความคิดใหม่ๆ จากตอนกำลังเดินขึ้นลิฟต์ตอนกำลังเดินลงบันได ตอนกำลังดูดกาแฟนะคะ หรือตอนกำลังขับรถไปทำอะไรสักที่ เพราะฉะนั้นลองให้เกิดการ movement เพื่อให้มีความเคลื่อนไหวทางไอเดียความคิดใหม่ นี่คือเทคนิคส่วนตัวที่อุ้มเอามาแบ่งปันค่ะ